คานิซาเลสออกมาเผยหลังจากเอาชนะน็อกเพชรมณี โดยล่าสุดนั้นคาร์ลอส คานิซาเลส แชมป์ WBC ในรุ่นไลท์ฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์หมาดๆได้ออกมาแสดงความดีใจ หลังจากเอาชนะน็อกเพชรมณีในยกที่ ห้า แม้ว่าเขาจะโดนน็อกดาวน์ไปก่อนและกลับมาเอาชนะได้ ซึ่งทางคานิซาเลสเขาได้กล่าวว่า ผมมีความสุขมากที่มีโอกาสได้คว้าแชมป์โลก มันเป็นค่ำคืนที่พิเศษมากสำหรับผม ครอบครัว และประเทศชาติของผม มันเป็นการรีแมตช์ที่คู่ควร และด้วยความทุ่มเทและหัวใจ ผมจึงสามารถคว้าชัยชนะมาได้ ขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้แชมป์โลก และตอนนี้ผมเป็นส่วนหนึ่งของแชมป์สีเขียวทองของ WBC คาร์ลอส คานิซาเลสกล่าวกับทางมาริซิโอ สุไรมาน ประธาน WBC ผ่านซูม ระหว่างการบรรยายที่ร้านกาแฟประจำสัปดาห์ของทาง WBC และหลังจากนั้นประธาน WBC ก็ได้เชื้อเชิญคาร์ลอส คานิซาเลสมาที่เม็กซิโก โดยสุไลมานเขาได้กล่าวว่า แชมป์ครับ เราภูมิใจมากกับการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมที่คุณจัด คุณลุกขึ้นมาจากผ้าใบเพื่อน็อกคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่คุณเคยชกมาแล้ว ผมอยากเชิญคุณมาที่ประเทศเม็กซิโก เพื่อรับเข็มขัดแชมป์โลก ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ที่มาเตเดอคาเฟ่ของเรา และหลังจากนั้นคาร์ลอส คานิซาเลสเขาก็ได้กล่าวตอบตกลง ที่จะเดินทางมาที่ประเทศเม็กซิโก ตามคำเชื้อเชิญของทางประธาน WBC นั่นเอง